บึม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 ลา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 
วิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วัดพระพุทธบาทเขากระโดง ถนนบุรีรัมย์ประโคนชัย ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ เปิดรับสมัครนิสิตใหม่ ทั้งพระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไป ประจำปีการศึกษา 2556 ระดับประกาศนียบัตร 2 หลักสูตร การบริหารกิจการคณะสงฆ์และวิชาการเทศนา ระดับปริญญาตรี 4 สาขาวิชา สาขาวิชาพระพุทธศาสนา สาขาวิชาการสอนพระพุทธศาสนา และจิตวิทยาแนะแนว ครุศาสตร์ 5 ปี สาขาการสอนภาษาอังกฤษ ครุศาสตร์ 5 ปี สาขาวิชารัฐศาสตร์การปกครอง ค่าใช้จ่ายต่อภาคเรียนไม่เกิน 2,500 บาทสำหรับพระภิกษุสามเณรไม่เกิน 3,000 บาทสำหรับประชาชนทั่วไป สามารถผ่อนชำระได้ ระดับปริญญาโท 1 สาขาวิชา สาขาวิชาพระพุทธศาสนา ค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตรโดยประมาณ 50,000 บาทสำหรับพระภิกษุสามเณร 70,000 บาทสำหรับประชาชนทั่วไป สามารถผ่อนชำระได้ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 2556 นี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 081 725 2607 หรือ 087 240 8793 และ 081 435 8854
ลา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